สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผม Yai Muangsuphan เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ จะมาทำคลิปฮุกซ้ายให้ FC ที่ขอมาดูครับ อันดับแรกเราจะฮุกซ้าย เราตั้งหมัดจดมวยนี้ เราใช้หัดตบก่อน หัดตบเอา หัดตบเอา เรายังไม่ต้องฮุก เราหัดตบก่อน จะแรงเอง พอเราตบได้แรงแล้ว เราก็ใช้สันหมัดเข้า นี่ฮุกแบบโบราณ เราจะฮุกแบบนี้ คือฮุกอย่างนี้ แต่โบราณจะฮุกสั้นนิดนึง อันนี้เราสมัยใหม่ฮุกให้ยาวนิดนึง เพราะเราป้องกันศอก อันนี้ตัวป้องกันก็ตัวกันศอก เราฮุก อันนี้ฮุกแบบสมัยใหม่ ฮุกแบบสมัยใหม่ เราก้าวไปเหมือนตบเหมือนกัน ตบปุ๊บปุ๊บ เราเริ่มหัดใหม่ๆ เราใช้ตบเอา ยืนตบนี้ มันจะเคย พอเราตบเป็นแล้วปุ๊บ เราเอี้ยวมา ฮุกกับสันหมัดเข้า ลักษณะนี้ปุ๊บ สันหมัดเข้า ตบ สันหมัดเข้า โยกไปปุ๊บ ก้าวสันหมัดเข้า ก้าวไปสันหมัดเข้า ลักษณะนี้ สมัยก่อนเราฮุก เราต้องฮุกกันแบบนี้ คว่ำหมัดนี่เราตะแคงหมัด ฮุกตะแคงหมัดได้ ฮุกคว่ำหมัดได้ ใช้สันหมัด ตะแคงได้ คว่ำได้ แย็บ ฮุก อย่าลืมว่าอันดับแรกที่เราจะฮุก หัดคนใหม่คนไม่เป็น เราตบก่อน แล้วก็เข้าง่ายๆ ฮุกง่ายๆ แต่เราเริ่มต้นเราหัดเราใช้ตบก่อน แล้วก็ฮุกแบบนี้ ขอบคุณครับที่ติดตาม